มาดูความแตกต่างของคิทแคทญี่ปุ่น
กับคิทแคทไทยกันค่ะ
คิทแคทญี่ปุ่นราคา 149 บาทข้างในมี 13 ชิ้นครับ
คิทแคทไทยราคา 110 บาท ข้างในมี 12 ชิ้นค่ะ
ชิ้นบนเป็นของญี่ปุ่นครับ
ชิ้นล่างเป็นของไทยค่ะ
เพราะว่าของไทยอ่ะจะออกยาวกว่าของญี่ปุ่นนิดนึง
ใช่
อันนี้ลักษณะชิ้นด้านในครับของไทยเนี่ยเขายาวกว่าอย่างชัดเจนเลยครับมาลองชิมรสชาติครับ
ชิมของญี่ปุ่นก่อนค่ะ
ไปครับคำโตๆ เพราะว่าเขามีความกรอบมาก่อนครับ
แล้วก็มีความหวานค่ะ หวานเลย
คือหวานแบบหวานเลยอ่ะ
หวานแต่หวานแบบรับได้อยู่นะ
ความขมช็อกโกแลตไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่านี่เป็นรสช็อกโกแลตนม
ใช่
ความหอมอ่ะก็หอม
หอมหอมช็อกโกแลตแล้วก็หอมตัวเวเฟอร์ด้วยปะ
มีกลิ่นของเวเฟอร์เข้ามาด้วยงั้นเดี๋ยวไปลองกินของไทยก่อนครับ
อ่า คิทแคทของไทยค่ะ
ไปครับคำโตๆไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่เหมือน
ผมรู้สึกว่าของไทยอ่ะเขาจะมีความกรอบกว่า
ใช่ แล้วแพรก็รู้สึกว่าของไทยจะหวานกว่า
ส่วนตัวกลิ่นน่ะโค้กว่าของไทยอ่ะมันจะออกหอมกลิ่นนมแบบพุ่งขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ใช่
โค้กสรุปเลยนะครับความหวานเนี่ยโค้กว่าของไทยเขามีความหวานเยอะกว่าของญี่ปุ่น
ใช่ หวานแบบหวานแหลมเลยค่ะ ส่วนความกรอบนะคะ แพรว่าของไทยอ่ะจะมีความกรอบมากกว่าของญี่ปุ่นค่ะ
สุดท้ายเรื่องกลิ่นครับอันนี้ก็แตกต่างกันครับของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะหอมไปทางกลิ่นช็อกโกแลตครับ
ส่วนของไทยเนี่ยจะหอมไปทางกลิ่นช็อกโกแลตนมค่ะ
คือกลิ่นนมเขาจะพุ่งขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่
ถ้ากินแบบเปรียบเทียบกันอะคือแตกต่างแบบชัดเจนเลยครับความแตกต่างมีประมาณนี้ครับแล้วเพื่อนชอบกินคิทแคทแบบไหนรสชาติอะไรฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปไปด้วยนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับเผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ
ใช่